ทำไมคุณเอาหัวออกจากนี่ผมรำคาญจริงเลย
ขอโทษครับ
ทำตัวมันเหมือนคนไร้สมอง เล่นละคร หยุดเดี๋ยวร้องให้ ใช้น้ำตาผมไม่อยากเห็นน้ำตาคุณ น้ำตาของเธอเหรอ ช่วยอะไรไม่ได้หรอก ไป ถ้าไม่มีอะไรทำ ไปชงกาแฟให้ผมดื่ม ตอนนี้ ไปสิ
คุณแม่จะไม่น่าติดหนี้บริษัท แบบนี้เลย อ่าควร
ชักช้า ไม่รู้เวลาเวลา บัดซบ ไปทำมาใหม่ วันพักกระเดา ไปชงมาใหม่ ไรอะไรเนี่ยไปชงมาใหม่ ไป มึงตลกเหรอ